ตรงนี้ทางออกสนามบินนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตามห้าร้อยคนนะครับเปิดการมองเห็นนะครับ ทางออกสนามบินนะครับ ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในสนามบินมีนก กระยางขาวด้วยครับ บริเวณสนามบิน ข้างในก็มีป่าไม้นะครับมีต้นไม้เยอะ ทำให้ดู เจริญหูเจริญตา เขียวขจีในหน้าฝนนะครับไม่แห้งแล้งนะครับ ไม่แห้งแล้งไม่แห้งแล้ง ครึมครึมครึมฟ้าครึมฝน นี้ นี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ ทางออกสนามบิน นี่ลานจอด ลานจอดเครื่องบินนะครับ ตรงข้ามขาเข้า ฝั่งนู้นเป็นขาเข้านะครับขาเข้าสนามบิน จะมีเครื่องบินลานเครื่องบินจอดอยู่ จอดอยู่หลายลำเลย จอดอยู่หลายลำ เป็นขาเข้า ในสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็มีต้นไม้เยอะนะครับ มีนก มาอาศัย ตอนเช้าก็มีนก เสียงนกร้อง มีรถไฟนะครับ รถไฟ แอร์พอร์ตลิงก์ แอร์พอร์ตลิงก์ วิ่งเข้าในสนามบิน สิ้นสุดเส้นทางที่สนามบินนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ แอร์พอร์ตลิงก์ เดินทางเข้ากรุงเทพได้ แอร์พอร์ตลิงก์ น่าจะถึง พญาไท แอร์พอร์ตลิงก์ ก็มีต้นไม้นะครับ เขียวขจีต้นไม้กำลังสดชื่นเลยหน้าฝน ถ่ายบริเวณ ขาออกนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น ขาเข้าไปในสนามบินนะครับ ขาเข้าในสนามบิน จะมีเครื่องบิน